สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ มือนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงงัวนะครับแม่ลูกมีทั้งหมด4โคมนะครับอยู่กับพี่พรครับสวัสดีครับพี่พรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับมือนี้กะพี่พรมาพักเลี้ยวไปก่อนนะครับมาขายงัวก่อน กะมีแดดขึ้นแน่แดดแน่มือนี้มีแบ่งปัน4ชุดเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
4โคม
สีโคมค่ะ
นะครับ ถ่ายทำอยู่บ้านยางเครือพัฒนาครับตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่จ่าไปแบบเร็วๆนะครับว่า4โคม เดี๋ยวเราเบิ่งงัวแต่ละโคมน้ำกันครับพี่น้องครับเริ่มจากโคมใหญ่ก่อนนะครับ โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกเพิ่นวัย4 เดือนครับลูกของเจ้าม้าเหล็กครับพี่น้องงามๆแม่โตใหญ่ๆนะครับแม่มันสูงอะไรครับพี่พร
สูง147บวกลบค่ะ
147บวกลบงัวลูกแรกเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โคมนี่ครับพี่พรเปิดจักบาทครับพี่ครับ
เปิดราคา95,000ค่ะ
95,000ครับพี่น้องครับ 95,000พี่น้อง นะครับแม่สูง147บวกลบครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับใหญ่แห้งงามแห้งแล้วก็ลูกก็งามพร้อมครับ ลูกสาวครับพี่น้องลูกของเจ้าหมาเหล็กครับ วัยประมาณ4 เดือนนะพี่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับ สีแดงงามหนังหนาดีครับกีบเล็บข้อเท่าปกติน้ำรางสวยเกิดวันที่31มีนา666นี่นะครับเดือนนี้แม่ขึ้นแล้วเนาะพี่เนาะ
แม่เพิ่นเป็นสัตว์แล้วเด้อค่ะ ค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นเมื่อ4 มื้อก่อน
ค่ะ
นะครับ3-4 มื้อก่อนครับพี่น้องแต่ว่ายังไม่ทำผสมเนาะ
ยังค่ะยัง
95,000ครับพี่น้องต่อรองได้ เพศดำพ่วงหางดำนมสีเต้าครับสูง147บวกครับพี่น้อง ขาทุกขาถอนพี่ประกันให้จักมือครับ
รับประกันให้1 เดือนจ้า
1 เดือน คือมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ้ามือจังไหนต้องขออภัย ยืนทาแดดกันกันนะสิชั่วโมงหนึ่ง <laughs> บ่มีอีหลี คลิปหูดำครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ สูง147บวกก็ดอกพี่น้องใหญ่อยู่ไปถึง150พุ่นละ
จ้า
อ่ะ95,000ต่อรองได้ครับส่งฟรี100 กิโลเนาะพี่พรเนาะ
จ้า
ลูกเพิ่นกินดิน จมูกดำคลิปหูดำลูกสาวครับลูกของ เจ้ามาเล็กนะครับพี่น้องวัย4 เดือน น้ำนมแม่มันก็ดีครับนมสีเต่านะครับพ่วงหางดำเพศดำ หอมหลังลูกมัน เขายังมันเห็ดนะครับ นี่ย่นย่น 95,000สมัยก่อนแสนกว่า
ค่ะ120,000 130,000พุ่นแหล้ว
แม่นครับพี่แม่เพิ่นตัวใหญ่
ค่ะ
นี่ครับ แม่เพิ่นนุ่มสีเต่ากีบเล็บข้อเท่าปกติครับ เป็นบรามันดูผสมงัวลูกแรก ขึ้นได้3-4 มือก่อน
จ้า
พอมันลงแล้วก็สมท่าน
ค่ะ
นะครับเพิ่นว่าตัวพ่อตัวผูมันห่องเนาะเพิ่นว่า รอบต่อไปครับพี่น้องอีกประมาณ16-17 มือนะครับ โคนหางลูกเพิ่นครับไปไงครับพ่วงหางดำ ขาทกขาทอนประกันให้1 เดือนนะครับ สนใจก็โทรมาหาพี่พรได้เป็นโคมแหลกครับพี่น้องโคมแหลกของมือนี้นะกันนะครับ คืมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำลางลูกเพิ่นงามนะครับ นี่ กีบเล็บกว่าเท่าลูกเพิ่นครับสีจังสีละบ่มีหมองแต้มหมองด่างหรอกครับ แม่เพิ่นนี่ครับน้ำนมเพิ่น 95,000 ต่อรองได้นะครับสนใจก็โทรมาหาพี่พรได้ผู้ใดหาง่วงงามๆเขาคอก นะครับแม่ตัวใหญ่ลูกงามเบิ่งฟังนี่ครับของลูกเพิ่นบ่มีด่างเด้อ แดงเข้มๆครับหนังหนาๆจนๆ เรียบๆนะครับเบิ่งได้ไร สนใจก็โทรมาหาพี่พรได้หรือเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับอยู่บ้านยางเครือพัฒนา นะครับ ทายแล้วก็สิไปตัดหญ้าอันบ่พี่พร
จ้า
อู้ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย สูง147ไป550พุ่นละแม่เพิ่นงัวลูกแรกรอบต่อไปกะอีกประมาณ10กว่ามื้อครับกะไปสังเกตอาการเอาขึ้นกระสมพี่น้อง นะครับเพิ่นว่าตัวผู้ห้อง
ปูห้อง
<laughs> มาแล้วลงแล้ว
ค่ะ
ลูกเพิ่นก็อ้วนดีครับพี่น้องหูจับได้บายได้นะครับ เอาคือหูซะละพี่
หูค่ะหู แต่อยากให้เกาให้เบิดเหมือน
<laughs> พี่บอลมาเกาเบิดมือเนาะ นะครับลูกเพิ่นแดงดีเด้อพี่จ้าเว้าทาเดียดครับออกแล้วพี่น้อง นี่โคมนี่95,000ต่อรองได้ครับเป็นโคมแรก เบิ่งในหลายครับง่วงงาม เอา บามันลูกผสมนะครับง่วงลูกแรก ลูกของเจ้าม้าเหล็กนะครับ มีใบมีหลอดครับเกิด31มีนา ต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่2ครับพี่พรครับ
จ้า
โคมที่2ครับเป็นง่วแม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกไว้1อาทิตย์นะพี่เนาะ
ค่ะ
อาทิตย์กว่าๆครับลูกตัวผู้ที่พี่น้อง โคมนี่ครับพี่พรเปิดจักบาท
เปิดราคา42,000ค่ะ
42,000นะครับแม่เป็นตัวใหญ่นะครับแม่มันสูงนะครับพี่พร
สูง140บวกลบค่ะ
140บวกลบครับง่วลูก2เนาะ
ค่ะ
ลูกไว้จักอาทิตย์ก็
อาทิตย์หนึ่งค่ะสะดือพ่อตะลุดค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง พี่น้องนี่แข้งขาแบบใหญ่ ผสมหลอดหรือสมยังมากครับพี่น้อง
ก็สมหลอดนะคะ
สมหลอดตลอดตั้งโจโก้ได้พี่น้องเป็นบรามันดูผสมครับลูกเพิ่น นี่ครับลูกเพิ่นโอ้ตะดือเพิ่งรุด
ค่ะ
แม่เพิ่นครับเป็นบรามันดูผสมครับขอบหูดำดีนะครับจมูกดำเชือกกระดิเขาน้อยหนึ่งนะครับ42,000โคมนี่ ลูกตัวผู้ครับขวัญจับจุมองนางทับนะครับ เล็บหลังกระยาวนิดนึงนะครับ เพจดำ พ่วงหางดำครับน้ำนมดี นุ่มสีเต่าครับ ขาทุกขาทอนประกันให้เดือนหนึ่งนะพี่เนาะ
จ้า
ส่งฟรีกะ100 กิโลนะครับ
ส่งฟรี100 โลค่ะ
อยากไปกินหญ้ากับหมูแล้วพี่น้อง 42,000ต่อรองกันได้นะครับ เบิ่งทางยางครับ มันอยากออกไปกินหญ้ากับหมูเลยครับเอามาถ่ายทีละโคม พูดหมูคนกินหญ้าอยู่ งัวเพิ่นหลายหลายพี่น้องเลย นี่ครับแม่เพิ่นหนังหนาดีนะครับเรียมโตงาม เป็นงัวลูกที่2ยืนเนาะพี่พ่อเนาะ
จ้า
ครับควันจับจุมองนางทับนะครับนุ่มสีเต่า ลูกไส้ไว้ อาทิตย์หนึ่ง นี่ครับตะนอกจังโจเกาะกำลังเนื้อหนังกำลังมาตัวนี้
จ้า
ไว้อาทิตย์หนึ่ง 42,000นะครับสนใจก็โทรมาหาพี่พรได้แม่สูง140บวกลบนะครับ แม่เพิ่นเป็นบรามันลูกผสม นี่เพิ่นได้ยินเสียงหมาพี่น้อง 42,000 นะครับต่อรองได้เป็นโคมที่2เด้อ ท่านใดสนใจก็โทรมาหาพี่พรได้ ส่งฟรีกับ100 กิโลนะครับมาเบิ่งรายละเอียดได้หลาย เพศดำนะครับนมสีเต่าพ่วงหางดำแม่เพิ่น จะไปกินหญ้าลูก นี่ลูกชายเพิ่น ลูกชายไปอาทิตย์หนึ่ง ต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่3ครับพี่พรครับ
จ้า
โคมต่อไปครับเป็นโคมที่3นะครับเป็นราคาซื้อ2ใน3นะครับเป็นงัวแม่ลูกๆตัวผู้ครับแม่ท้องได้3 เดือนนะครับประกันท้องแม่เพิ่นนะครับโคมนี่ครับพี่พรเปิดจักบาทครับ
เปิดราคา 37,000 ค่ะ
37,000ครับนี่คือราคาประกันท้องแม่เพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับแม่เพิ่นท้อง3 เดือน
ค่ะ3 เดือนค่ะ
สูงอะไรครับแม่เพิ่น
สูง138บวกลบค่ะ
138บวกลบเปิด37นะครับ
ค่ะ
ลูกชายเพิ่นไว้ประมาณ6 เดือนเนาะ
ค่ะ
แม่ท้องได้3 เดือน เพิ่นสมบามันบ่ครับอันนี้
ค่ะสมบามันโตค่ะ
เพิ่นให้ลูกงามเนี่ย
ให้ลูกงามอยู่เด้อค่ะ
พี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่น เป็นอันนี้ลูก2เพิ่นแม่นบ่ครับ
ค่ะ ลูก3ในท้องค่ะ
ลูก 3 ในท้องประกันท้องเนาะ
ค่ะ ประกันท้องค่ะ
3 เดือนเพิ่นท้อง
ค่ะ
นะครับ3 เดือน แม่เพิ่นจะบอกเป็นงัวนาคครับแต่ว่าให้ลูกแดงนะพี่น้อง นี่ครับเป็นงัวออกงัวนาคนะครับ จมูกขนตาหางเป็นสีทองแดงครับ ท้อง3 เดือนประกันท้องครับสูง138เนาะ
ค่ะ138บวกลบค่ะ
เพศแดงพ่วงหางเป็นสีทองแดงครับ นี่อ่างลึกดีนมดีโคมนี่ เพิ่นเห็นกล่องพี่จา ใบหูบฉีกบแวงครับจมูกเป็นออกงัวหนักนะครับคล้ายๆเล่แล้วพี่น้อง แต่ว่าให้ลูกปัดแดงแดงทุกโตพร้อมเพิ่นว่า
ค่ะ
เอา 37,000นะครับต่อรองกันได้เด้อ นะครับขวัญจับจุหมองนางทับอ่างดีนุ่มดีนะครับจีบเล็บกว่าเท่าปกติ ทอง3 เดือนประกันทองแม่เพิ่นครับ สมบรามันครับในทองเพิ่น นี่ครับค่าทุกค่าทอนประกันให้เดือนหนึ่ง นี่ลูกชายเพิ่นแดงดีบ่พี่น้อง
ลูกตัวที่แหลกแห้งแดงงามตัวแม่ ลูกขันเด้อค่ะงัวตัวนี้
นี่เป็นงอคอกเพิ่นแล้วพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับแม่ลูกลูกผูครับแม่ทอง3 เดือนซื้อ2ใน3ครับราคานี่เด้อ2โตกับในทองอีกเอา ส่งฟรี100 โลครับค่าทุกค่าทอนประกันให้เดือนหนึ่ง ลูกที่3ในทองนะครับ สนใจกระโทรมาหาพี่พรได้ เป็นโคมที่3โคมที่4ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับแม่เพิ่นเป็นซาโลเล่ครับงัวลูกแรกโคมนี่เปิดจักบาทครับ
เปิด 35,000 ค่ะ
35,000ครับพี่น้องอ่ะลูกตัวผู้ครับนี่ จังได้ขายเร็ว นะครับแม่เพิ่นเป็นเล่เนาะเล่แดง
ค่ะ
เขามีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเกือบลุ้น มีลายพร้อมพี่จ้ามักลายพี่น้องงัวลาย
<laughs> ได้ดอกติ้วค่ะ
สูงอะไรครับแม่เพิ่น
138บวกลบค่ะ
138บอกลบงัวลูกแหลกกันเนาะพี่เนาะ
ค่ะงวดลูกแรกค่ะ
นี่ครับพี่น้องโอ้สายเนื้อครับมักเลยพี่น้องน้ำนมแม่เพิ่นดีดี ว่ามันงัวแม่นุ่ม นะครับจมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงเขามีซ้ำนี่แหละครับบ่ยาวกว่านี้เด้อ ฝันจับจุหมองนังทับครับมีลายตามผ้าเพศชมพู พ่วงหางกับเป็นหางสีทองนะครับ นมสีเต่า งัวลูกแหลกครับโคมนี่35,000เนาะ
ค่ะ
ต่อรองกันได้เด้อครับ ผู้ใดเล่นสายเหนือเซาหลีไล่กระยามัน แต่ว่านี่น้ำนมเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำนม นี่ครับออกมาตัวผู้ตัวผู้จึงขายได้เร็ว แม่สูง138นะครับสนใจก็โทรมาหาพี่พรได้ ส่งฟรี100 โล อ่ะพี่น้องเบิ่งน้ำนมเพิ่น บ่มันงัวแม่นม
ค่ะน้ำนมดีค่ะ
<laughs> พ่วงหางก็เป็นสี สีทองนะครับไม่ต้องไป เอาลูกแรก ของเชือกลูกหรือบ่ลูก ปดเป็นบ่ลูกเป็นบ่ลูกไปจักเดือนแล้วพี่
ลูกเพิ่นในเดือนค่ะ
เดือนหนึ่งมันบ่ อ่ะเดี๋ยวผมให้ปลดของเชือกลูกเพิ่นหัวหน่อยเหยียบเชือกแม่ไว้บัดนี้ นี่แม่เพิ่น หูอยู่หรอกครับ
กำลังสิกินดิน
กำลังหัดกินดินมา
ค่ะ
เพิ่นเหยียบเชือกแม่ไว้แม่ไปใส่ว่าไร <laughs> ครับโค้มสุดท้ายครับ 35,000 ต่อรองได้ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกผูครับพี่น้องงัวลูกแหลกครับแม่เป็นซาโลเล่นะครับ นี่ลูกตันๆไว้1 เดือนนะครับค่าทุกข์ทอนประกันให้เดือนหนึ่งส่งฟรี100
จ้า
โลนะพี่พรนะ
จ้า
จะฝากเป็นล่มนะพี่เด้อ ให้ผมเป็นล่มก่อน <laughs> นะครับสนใจตัวใดโคมใดโทรหาพี่พรได้ครับ4โคมมือนี้ครับ อยู่บ้านยางเครือพัฒนาตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยนะครับ Facebook อัมพรบุญศิรินะครับมากถึกใจโคมใดนะครับโทรหาเพิ่นนะครับแดดฮ้อน พี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้งมือนี้ จักแดดจักลมแล้วเนาะแต่ก็เอา
จ้า
นะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชกับพี่พรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพี่พรครับ
สวัสดีค่ะ